ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาตัดกันนะคะ ตอนนี้ถึงบ้านแล้วเนาะ มาตัดขาเห็ดกัน นี่ มันมีหนอนไหมล่ะ เดี๋ยวต้องรออีกประมาณสักสองวันเนาะ ค่อยไปเก็บใหม่นะคะ นี่ สวยงาม อืม ตอนนี้มันขาดน้ำมาขาดน้ำอย่างเดียวเลยเห็ดอะ เห็ดรอน้ำฝนทิ้งช่วงทุกคน ก็ต้องรอ เห็ดรอน้ำเรารอเห็ด นี่ มีคนถามนะคะว่าเห็ด ปลวกฝรั่งเอ้ยไม่ใช่เห็ดอะไรนะ เห็ดถั่วออกหรือยังใช่ไหมคะเห็ดถั่วเริ่มจะออกแล้วนะทุกคน หลังบ้านนี่แหละเริ่มจะออกแล้วเดี๋ยวคงได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวคงได้ดูกันใจเย็นๆนะทุกคน ใจเย็นนะคะ มันก็เป็นรอบๆของ ชนิดเห็ดไป เห็ดถ้าเห็ดพูดได้คงจะบอกว่าโอ้ยเนาะ รอก่อนรอก่อน <laughs> เออท่านผู้ชมรอไม่ไหวไง ถ้าขึ้นพร้อมกันหมดนะทุกคน เขาเรียกว่าอะไรเก็บคือแบบคงจะเละมากๆเลยหมายถึงว่าคือไม่รู้จะเก็บเห็ดอะไรกับเห็ดอะไรก่อนดีอะเออ แต่ถ้ามันออกไปหน้าๆแบบนี้คือแบบโอเคนะบีว่า สวยงาม สวยงามอันนี้มันได้หรือเปล่าที่เราดูในป่า หนอน เนี่ยถ้าหนอนขึ้นเยอะอย่างเงี้ยเราก็ ทิ้งไปเลย อืม อืม อืมงาม อืม อืม นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยากได้รุ่นเนี้ยทุกคน อยากได้รุ่นเนี้ยดูมันแฉบมากเลย ดีงาม ดีงามสุดๆอันนี้ดอก บาน บานบาน ดู แต่คือแบบยังได้อะยังได้ทุกคน เพื่อนบ้านทำอะไร ดูนะ ดูค่ะ เห็นไหม มันยังได้อยู่เลย เราก็จะเอาเนาะ อืม แต่ว่าบีน่าจะตัดไอ้ตรงเนี้ยมันออกอะ เนี่ย เนี่ยเพราะว่ามันจะแห้งช้าเดี๋ยวบีค่อยไปเล็มออกอีกทีนึง ตอนที่จะเอาเข้า อบอะ นี่ เห็ดไอเนี่ยนะคะ เห็ดเอ่อ ปลวกฝรั่งเนี่ย เขาจะออกที่ป่า ป่าคล้ายแบบป่าเห็ดผึ้งหัวหัวแดงอะทุกคน เห็ดผึ้งหวานหัวแดงอะเออเขาจะออกป่าแบบนั้นนะป่าสนอะ เออ ไม่ได้มีทั่วไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีทุกป่าด้วย อืม ไม่ได้มีทุกป่า จะออกตรงป่าสนซะมากกว่า ถ้าเจอตามทั่วไปอย่างเงี้ย ก็จะแบบว่าป่าทั่วไปนะพูดถึงอะก็จะแบบมีไม่กี่ดอกเองอะไรเงี้ยเออแต่ถ้าขึ้นเป็นกลุ่มเป็นอะไรเงี้ยเนี่ยเนี่ยก็จะเป็นป่าสน ป่าสนแบบที่บีไปเก็บนี่แหละ ป่าสนเห็ด ผึ้งหวานหัวแดง อุ้ย กรอบ กรอบมาก ดูขาน้อง ตัดออกเยอะๆหน่อยนะคะ อย่าเสียดาย อุ้ย อย่าเสียดายนะ บีตัดอย่างนี้บีก็ใส่ภาชนะไว้พี่ติ๊กอยู่บ้านใช่ไหมเขาทำงานที่บ้านเขาก็ เอาเข้าอบให้บี <laughs> เพราะบีไปทำงาน นอกบ้านใช่ไหมล่ะ นี่ ดีงาม ดูดอกเล็กเนี่ยดอกแบบเนี้ยมันจะแน่นมากเลยเนี่ย แน่นๆดู มันแฉบมากเลยค่ะนะ แฉบมากดู <gasps> ดีงาม ดีงามดูดอกนี้ ใครชอบดู จอกว้างอุ้ย จอกว้าง อุ้ยเดี๋ยวนะอุ้ย จอกว้างก็ดูผ่านบ้านแดงนี้นะคะผ่าน YouTube แล้วเนี่ยแหละแต่ใครชอบดู แนวตั้งก็เข้าไปดูที่เพจบีได้นะทุกคน ฝากอีกรอบนึงนะคะฝากเพจบีหน่อยนะบีเพิ่งเปิด <laughs> เพิ่งเปิดเพจใหม่นะทุกคนเออ มันจะเป็นแนวตั้งนะคะบีจะทำเป็นแนวตั้งเนาะอืม หลายคนยังคิดว่าเป็นเพจปลอมอยู่เลย แต่ไม่ใช่นะคะเพจบีจริงๆเป็นเพจสำรอง เป็นเพจสำรองเพราะว่าไอ เพจเพจหลักๆอะ ที่มีคนติดตามเยอะๆนั่นน่ะสามแสนกว่านั่นน่ะอันนั้นน่ะคือแบบว่า เอ่อ ลงยาวๆอ่ะ บีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันลงไม่ค่อยได้เนาะเมื่อก่อนลงได้มันเป็นบางช่วงบีก็ไม่เข้าใจบางทีอ่ะบีอัพโหลดอ่ะ ข้ามคืนอ่ะทุกคนข้ามคืนพอมาถึงตอนเช้าเอ้า ไอวิดีโอหายไปไหนงง งงมากเลย หวังว่าไอที่เพจใหม่จะไม่เป็นนะแต่ว่าบีพยายามที่จะบอกว่าไม่ลงแบบยาวเกินอะไรอย่างเงี้ยเออ บีก็ไม่รู้เหมือนกันนี่นะ นี่ แต่ใน YouTube แต่ที่ YouTube เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรใช่ไหม แต่คือแบบว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะนู่นสมัยก่อนนู่นอ่ะ ที่โหลดลงโหลดยังไงก็ไม่ได้ทุกคนโหลดยังไงก็ไม่ได้ที่บีเคยอัพขึ้นให้ดูว่าเออแบบบีมีปัญหาในการโหลดนั่นน่ะบีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันโหลดไม่ได้เนาะ แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วนะคะอืม นี่ ถ้าสมมติว่าดูจอกว้าง ผ่าน YouTube อย่างเงี้ยก็จะเห็นแบบทัศนียภาพอะไรประมาณเนี้ยทุกคนเออ แต่ถ้าดูจอตรงเนี้ยก็เห็นเห็ดอย่างเงี้ยก็คือจะเห็นทั้งดอกเลยอันเนี้ยคือมันเนื่องด้วยว่าจอกว้างใช่ไหมบีก็ต้องแบบเอาออกไปไกลหน่อยอะไรเงี้ยถึงจะเห็นทั้งดอกเออก็นั่นนะคะ มีตอนนี้มีให้ตัวให้เลือกว่าชอบดูแบบไหนก็ เลือกได้เลยค่ะ เลือกได้เลย แต่อย่าลืมกดติดตามนะคะ <laughs> อย่าลืมกดติดตามบีนะ อันนั้นก็จะเป็นแบบว่าคลิปสั้นอะไรเงี้ยเยอะแล้วก็คลิปยาวก็มีนะคะคลิปยาวก็พยายามจะลงทุกวันเหมือนกันแต่คือแบบ เอ่อส่วนมากอะ บีจะลงที่เนี่ยแหละ YouTube ก่อน เออจะลง YouTube ก่อนเสมอนะคะอืม นั่นแหละถ้าใครอยากดูคลิปใหม่ๆอ่ะ เข้ามาที่ YouTube เนี่ยเจอคลิปใหม่ ทันทันท่วงทีเขาเรียกว่าทันเหตุการณ์เลย เก็บวันนี้ลงพรุ่งนี้อะไรประมาณเนี้ยตัดกันให้ตาฉ่ำเลย <laughs> นี่ ไอ้รอบนี้ไปเก็บมาคือมันไม่มีความฉ่ำน้ำมาดอกมันนะทุกคนสังเกตไหมดอกมีความแห้งๆเนาะ เออ สงสารเห็ดแต่ขาเนี่ยฉ่ำนะเนี่ยขาแบบเย็นๆอ่ะอืม แล้วก็มีอ่า บางคนให้บีทำ อะไรนะอืม อะไรอ่ะ เหมือน แหนมเออเออเออแหนม บีควรจะลองใช่ไหม เพราะว่า เคยแล้วมันไม่มันไม่ได้ไงทุกคนอืมมีคนนะบอกสูตรนะบอกสูตรเยอะเลยอะแต่คือคนทำไม่เป็นนะทุกคน มือน้ำหนักอาจจะไม่เท่ากันไหมอาจจะแบบว่า โอ้ยบีก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้สึกแบบทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราทำไม่เป็นอะไรประมาณเนี้ยเออ ทำสองครั้งอะสรุป สรุปทำสองครั้งดูอุ้ยนี่ดอกเล็กมากเลย อืม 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 เดี๋ยวเห็ดอันเนี้ยบีก็จะลองกินดูแหละว่าตัวเองกินได้หรือเปล่าแต่ว่ารอสุดสัปดาห์ก่อนรอแบบวันศุกร์อะไรเงี้ยค่อยทำต้มยำกินเดี๋ยวบีจะลวกไว้แล้วก็วันศุกร์ค่อยทำต้มยำเพราะว่า ถ้าปวดท้องใช่ไหมมันก็ยังอย่างน้อยอ่ะ เอ่อบีก็ได้หยุดแบบเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย เออว่าแล้วก็จะเดี๋ยวจะเลือก เดี๋ยวจะเลือกดอกสวยๆเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยอืม เอาไปทั้งดอกก่อน ถ้าตอนที่ทำทำต้มยำอ่ะจะแค่ผ่าครึ่งอะทุกคนเออแล้วก็แบบเอาไว้กินแบบ เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มเต็มเนื้อเต็มน้ำโอ้จะจะพูดยังไง นี่แบบนี้ ดู เออเอ้า มีโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย ช่วงนี้บีไม่ค่อยได้กินโปรตีนก็ นี่หาโปรตีนจากเห็ดได้ อืมอุ้ย นี่ได้ แต่นั้นนะเอาเข้าอบ เอาเข้าอบ แล้วก็นี่ ไอเห็ดไอเห็ดตัวเนี้ยเวลาที่มันอยู่โดดเดี่ยวทุกคนมันดอกใหญ่หมายถึงว่าขามันจะใหญ่มากเลยเนาะอาจจะแบบว่าไม่มีคนแย่งไม่มีดอกอื่นแย่งกินอาหารนะเออ อืมนะ ทุกคนคอมเมนต์ใน YouTube อ่ะก็ยังเป็น the best นะบีขอบคุณมากๆนะคะบีนั่งอ่านไปแล้วก็ขำไปคือแบบว่า ทุกคนแบบหาทำไมแบบหามากเลยอะคือน่ารักอะอันนี้ชมจากใจจริงๆนะอันนี้พูดจากใจจริงๆเวลาบีกลับมาถึงบ้านใช่ไหมอย่างตัดเห็ดเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาอ่ากี่โมงเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ตอนนี้เป็นเวลา ทุ่มสิบห้า ทุ่มสิบห้าเนี่ยบีตัดเห็ดอยู่ทุกคนคิดดู บีตัดเห็ดเนี่ยน่าจะเสร็จสักสองทุ่มเนี่ยแหละมั้งเนี่ยอืม แล้วก็ ไป นั่งตัดคลิปนะคะนั่งตัดคลิปเสร็จปุ๊บรออัปโหลดลงบีก็จะไปดูคอมเมนต์ละเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งดูคอมเมนต์ <laughs> นั่นแหละบีถึงมีเวลาแบบตอบทุกคนอะไรเงี้ยเออช่วงนี้งานหนักนะคะงานหนัก <laughs> ทั้งงานประจำประจำ จริงแล้วก็ประจำจริง <laughs> ประจำหนึ่งประจำสองว่างั้นเถอะเออนั่นแหละ ก็ คือแบบว่ามันมีแค่เห็ดให้เก็บช่วงเนี้ยเนาะบีก็แบบว่าเออขยันเก็บเห็ดหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอยากจะเอามาอบเยอะๆไงทุกคนอืมเรามาอบเยอะๆแล้วก็มาเก็บให้ทุกคนดูอะไรเงี้ยอืมอุ้ยดูขาตัวนี้ อู้ยาวเป็นเมตรเลย นั่นแหละ เพราะถ้ามันเลยหน้ามันไปแล้วอะทุกคนมันก็เลยจริงๆไอเห็ดอะเออ มันต้องตามให้ทันด้วยนะอืม ถึงว่าเลยทุกคนพี่บีไปเก็บเห็ดไอ้ตัวนี้เร็วมันออกแล้วมันออก ทำงานใจก็อยู่ในป่านู่น อืม นั่นแหละบีจะบอกว่าบีขอบคุณมากๆคนที่ติดตามมานานๆนานๆน่ะบีดูให้ตลอดนะเอ่อไม่ข้ามโฆษณาบีขอบคุณมากๆนะทุกคนบีน่าจะได้ค่าน้ำมันนั่นแหละไปไอเนี่ย ไปเก็บเห็ดเนี่ยอุ้ยอันนี้เอาไปต้มยำ หาค่าน้ำมันไปเก็บเห็ดขับรถไปเก็บเห็ด <laughs> ขอบคุณนะคะ ไม่ข้ามพี่ไม่ข้ามสักโฆษณาให้นะ แต่บางทีก็ดูเพลินเกินไปนะ เออ กลับมาดูรอบสองถึงจะไม่ข้ามโฆษณา ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนก็แบบจริงใจมากเลยนะ บอกทุกอย่างอะ บอกทุกอย่างที่ตัวเองทำคือน่ารักมาก ขอบคุณมากๆนายบีจะบอกว่า เอ่อ คนที่ไม่เคยแบบคอมเมนต์แบบ คือดูกันติดตามกันมาแบบเป็นห้าหกเจ็ดแปดปีอะไรเงี้ย คือ ไม่เคยคอมเมนต์เลย ก็มาคอมเมนต์บีอะไรเงี้ยบีดูตลอดนะ แต่แบบไม่ได้คอมเมนต์เลยอะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าว่างๆ ถ้าแบบว่าเอออยากจะทักทายกันอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะแบบว่าเอ่อ นั่นแหละคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ ถ้าว่างบีก็ตอบแบบ แต่ส่วนมากบีว่าวันศุกร์วันเสาร์เงี้ยเออบีจะได้บีจะได้ตอบคอมเมนต์มากกว่าอะไรเงี้ย แต่ส่วนมากบีก็อ่าน แต่คือคำว่าอ่านอ่ะบีอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆ นั่นแหละบีถึงบอกว่าบีใจฟูมากๆเลยเวลาบีได้อ่านคอมเมนต์นะบี คือมันมันปลื้มเนาะทุกคนเข้าใจมาคือคนทำคลิปบีไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นเขาเป็นแบบบีหรือเปล่านะเออแต่บีรู้สึกแบบปลื้มอะปลื้มคือปลื้มอะคือแบบเฮ้ยทำไมคนมาดูเราเยอะจังคนมาคอมเมนต์คุยกับเราเยอะจังเหมือนกับเหมือนเราไม่รู้จักกันแล้วแล้วมาคอมเมนต์แบบแบบสนิทกันนะทุกคนเข้าใจไหมเออมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบเออ Amazing เนาะคือแบบนั่นแหละแต่จริงๆแล้วอ่ะ บีไม่รู้อ่ะ คือเหมือนเรา เหมือนเราอยู่ไกลกันเนาะแต่เราอยู่ใกล้ๆกัน เข้าใจไหมเพราะว่าดูผ่านคลิปอะมันก็แบบสบายๆไงอย่างที่บีบอกไปเนี่ย อืม นั่นแหละแล้วก็ขอบคุณพลังบวกๆนะคะแบบว่าแบบ ดูแล้วเพลินเลยพี่แบบเป็นเอ่อซึมเศร้าแล้วก็มาดูบีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้หายเครียดอะไรอย่างเงี้ยคือบีรู้สึกดีมากๆเลยแบบเออพี่เครียดพี่เศร้ามาเนี่ยแบบบางคนแบบพ่อแม่เสียอะไรเงี้ยเอาจริงๆนะก็คือแบบว่าแบบ พอมาเจอคลิปบีเงี้ยก็ทำให้แบบหายผ่อนคลายบ้างอะไรเงี้ยสถานการณ์บ้านเมืองเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เออบีรู้สึกดีใจที่แบบว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ให้ทุกคนแบบว่า เอ่อคลายเครียดได้เอาจริงๆนะเพราะว่าเนาะ โอ้ เนาะมันคือชีวิตคนจริงๆแหละทุกคนเออ ผ่านมันไปให้ได้นะคะผ่านมันไปด้วยกันนะทุกคนจริง อยู่ที่นี่ก็ใช่แบบจะสบายเนี่ยบีต้องเขาเรียกว่าอะไรอะหน้าหนาวก็เนี่ยหิมะสิเอาสิ เออ หมดพลังหมดพลังไปกับหิมะคือแบบต่อสู้กับความหนาวแต่ตัวเองอะชอบความหนาวอยู่แล้วแต่คือแบบว่าถ้ามันหนาวจัดๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวไงทุกคนเออมันก็ไม่ไหวนะก็ต่อสู้ความหนาวไปทำงาน อะไรอย่างเงี้ยเออปัดหิมะกว่าจะได้เข้ารถอย่างเงี้ยโอ้ยมือเย็นมือชาไปหมด อืม มันก็จะเป็นอย่างนั้นไป แล้วก็ชอบเนี่ยชอบทำงานชอบทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะเออเป็นคนอยู่นิ่งไม่ได้เนาะ ชอบทำเพราะว่า คือ ถ้าบีได้ทำอะไรบีรู้สึกว่าตัวเองมีค่าทุกคนเข้าใจปะคือแบบเราไม่ได้นั่งได้นอนอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็ชอบนั่งชอบนอนแหละแต่คือ คือชอบทำอะไรมากกว่าแบบเออได้ทำเป็นชิ้นเป็นอันได้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรอย่างเงี้ยเออมันได้ลงได้ลองอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยชอบชอบไม่รู้เหมือนกัน อืม แต่เป็นคนชอบนอนนะชอบนอนชอบนอน ถ้าเสาร์อาทิตย์ยังไงพี่ตื่นสิบโมงสิบเอ็ดโมงนู่นนะอยู่กับพี่ติ๊กอะไม่สนเลย พี่ติ๊กจะรู้อะ เมื่อก่อนไปบ้านพักร้อนตอนสมัยมาใหม่ๆเนาะไปบ้านพักร้อนน่ะแปดโมงเช้าโอ้ไปอะไรแปดโมงเช้างง แล้วคราวนี้บีก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับพี่ติ๊กใช่ไหมตอนเช้าเนาะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าซึ่งตัวเองไม่ดื่มกาแฟเมื่อก่อนนะ ตื่นมาพร้อมกับพี่ติ๊กหกโมงพี่ติ๊กบอกเธอไปนอนก็ได้นะไม่เป็นไรวะใส่ชุดนอนเนาะมันนั่งบีนึกว่าเออเขาตื่นเราก็ต้องตื่นบ้างอะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นมันใหม่ๆมากๆเลยเนาะปีแรกอะที่มาที่มาอยู่อะเออแต่งงานมาอยู่ก็มาอยู่ เธอเธอไปนอนได้นะเธอไม่ต้องมานั่งนั่งเอ่ออยู่กับฉันหรอกฉันนั่งอ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็นั่งดื่มกาแฟไปเรื่อยแหละอะไรประมาณนี้เออบีเข้าไปนอนเลยจ้ะตื่นอีกทีนู่นนะ เก้าโมงสิบโมงนู่น <laughs> เก้าโมงสิบโมง เมื่อก่อนไปบ้านพักร้อนกันแบบเช้าแต่เดี๋ยวนี้บีบอกว่าโอ้ฉันขอนอนนะฉันไม่ไหวคือง่วงก็ก็ต้องนอนเออ ง่วงก็ต้องนอนหิวก็ต้องกินไม่มีปัญหาอะไรก็ต้องพูดต้องบอกอะไรเงี้ยเออนั่นแหละมันก็เลยแบบว่า กลายเป็นชิลไปแล้วตอนนี้ กลายเป็นชิลไปแล้ว อย่าลืมนะทุกคนใครมีเอ่อใครเพิ่งจะเดทกับหนุ่มฝรั่งนะอย่าลืมนะว่า โอ้ยอันนี้เละ จะบอกว่าเอออย่าลืมนะว่า มีอะไรต้องพูดตรงๆนะมีอะไรต้องพูดตรงๆเขาจะอ่านความคิดของผู้หญิงผู้หญิงเราน่ะไม่ได้เหมือนผู้ชายไทย <laughs> ถ้างอนก็คืองอนไม่บอกเขาก็จะไม่รู้เขาบอกว่าฉันไม่ได้มานั่งฉันไม่ได้มานั่งอยู่ในความคิดของเธอฉันจะไปรู้ได้ไงมีอะไรก็บอกก็คุยกันอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นคนตรงๆกันอะไรเงี้ยอย่าลืมนะคะนั่นแหละ <laughs> เออเดี๋ยวนี้มีอะไรบอกโมดเบียร์อืมพอใจไม่พอใจบอกหมด รู้เรื่องเลยพี่ติ๊กอะรู้เรื่องเลยโอเคแบบนี้โอเคถ้าชอบแบบนี้เหรอเธอไม่อะไรเงี้ย เออ มันก็เลยอยู่ง่ายไงทุกคน <laughs> มันก็เลยอยู่ง่าย อ่ะมาเดี๋ยวเป็นดอกสุดท้ายละเมามาเยอะละเดี๋ยวจะรีบตัดเดี๋ยวจะเข้าบ้านอุ้ยอันนี้เป็นลา นะแก้ตัวเดี๋ยวจะรีบตัดเดี๋ยวเข้าบ้านละนี่น่าจะเกือบเกือบสองทุ่มแล้วมั้งเนี่ยอืม เดี๋ยวจะเข้าไปพักผ่อนแล้วนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจริงๆแล้วมันก็เหมือนคนมีผมบ๊อบเหมือนกันเนาะว่าไหม <laughs> เนี่ยดู นั่งกระหนุงกระหนิงกันเนี่ย บ๊ายบาย